วันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 กศน.อำเภอศรีนคร ได้จัดโครงการฝึกทักษะอาชีพ ด้านช่างทาสี สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอศรีนคร โดยมีร้อยตำรวจตรีสิทธิเรืองวงศ์ คณะกรรมการสถานศึกษาได้เป็นคนเปิดพิธี และเมื่อเปิดพิธี โดยมีท่านผอ.ให้โอวาทแก่นักเรียน และทางกศน.อำเภอศรีนคร ได้เชิญคุณลุงสนิทบุญฟู มาเป็นวิทยากร
เราสีจริงต้องการให้หมดที่สีรองพื้นมันบางนะสีมันไม่ขึ้นเนาะก็ทาก็ให้มันเสมอเสมอหน่อย
และให้ความรู้แก่นักเรียน
กรรมกรก่อสร้าง หรือว่าทีมงานช่างสีใช้แล้วล้างแล้วก็เอี่ยมอย่าเอาเยี่ยงอย่าง
หลังจากที่คุณลุงสนิทบุญฟูได้ให้ความรู้เสร็จ เราก็มาเริ่มปฏิบัติ และการลงมือทำการผสมรองพื้น คุณลุงก็จะสอนให้เราคนจนกว่า สีที่อยู่ข้างล่าง จะขึ้นมาผสมกับน้ำที่อยู่ข้างบน และอุปกรณ์ในการใช้ ลูกกลิ้งทาสี แปรงทาสี ก่อนที่เราจะเริ่มลงรองพื้นนั้น เราก็จะต้องการทำให้พื้นผิวเรียบและสะอาดก่อนที่จะลงรองพื้น โดยมีเพื่อนๆ นักศึกษากศน.ตำบลคลองมะพลับ ช่วยกันทำความสะอาด ก่อนที่จะเริ่มลงรองพื้นค่ะ เมื่อเราทำความเสร็จแล้ว การลงรองพื้น จะทำให้สีที่ทาออกมาอีกครั้งสวยและชัดเจนมากขึ้น โดยการนำลูกกลิ้งไปจุ่มกับรองพื้น แล้วนำมาทาบริเวณที่ต้องการ โดยให้ลูกกลิ้งกลิ้งขึ้นกลิ้งลงอย่างสม่ำเสมอ เมื่อรองพื้นแห้ง เราก็จะนำสีมาทาทับรองพื้น และเมื่อเราทาสีเสร็จเราก็จะทาสีฟ้าตามกรอบ เพื่อให้ออกมาสวยงาม พอถึงวันที่2เราก็จะมาเก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงาม การถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการช่างทาสี เมื่อเสร็จกิจกรรมนักศึกษาที่มาเข้าร่วมโครงการจะได้เกียรติบัตร การทำงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะความสามัคคีของหมู่คณะ การเสียสละ และการมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่เอาเปรียบกัน พวกเราขอขอบคุณคุณลุงสนิทบุญฟู ที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่พวกเรานักศึกษากศน.ตำบลคลองมะพลับ และขอบคุณคุณครูทุกท่านที่เป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเรา พวกเรากศน.ตำบลคลองมะพลับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ